เผย Smartphone รุ่น OPPO A12e ปรากฏบนเว็บไซต์ทางการ ก่อนถูกลบออก ให้กล้องหลังคู่พร้อมแบตเตอรี่ 4,230 มิลลิแอมป์ เผย Smartphone รุ่น OPPO A12e ปรากฏบนเว็บไซต์ทางการ ก่อนถูกลบออก ให้กล้องหลังคู่พร้อมแบตเตอรี่ 4,230 มิลลิแอมป์ ล่าสุดได้มีแหล่งข่าวพบว่า Smartphone รุ่น OPPO A12e ได้เผยอยู่บนเว็บไซต์ทางการของทาง oppo ที่ประเทศเวียดนามครับ แต่ไม่ทราบว่าเพราะอะไรครับ ตอนนี้ถึงถูกลบข้อมูลออกไปแล้วนะครับ โดย Smartphone รุ่น OPPO A12e มีขนาดอยู่ที่ 156.2 คูณ 75.6 คูณ 8.2 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 168 กรัม หน้าจอแสดงผล IPS LCD ขนาด 6.2 นิ้ว อัตรา 19:9 มีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ให้กล้องหลังคู่ความละเอียด 13 ล้านกับ 2 ล้านพิกเซลครับ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 450 ให้แรมมาที่3 กิก ส่วนรอมให้มาที่ 64 กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,230 มิลลิแอมป์แต่ดูเหมือนว่า Smartphone รุ่น OPPO A12e นี้ จะเป็นอีกเวอร์ชันของ Smartphone รุ่น Oppo A3s ที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 2018 จึงไม่มีความชัดเจนว่าทาง oppo ประเทศเวียดนาม จะเปิดตัว A12e ในเร็วๆนี้หรือเป็นเพียงแค่ความผิดพลาดของผู้ดูแลเว็บไซต์ ที่เผลอเอาข้อมูลเก่ามาเผยนะครับ จึงได้ลบออกไปในเวลาต่อมานั่นเองครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ